Xpander Cross พร้อมชุดแต่งรอบคัน จะสปอร์ตแค่ไหนไปชมกันค่ะ คันนี้สีขาวดำ ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน บาท เริ่มจากโลโก้ Xpander Cross สีดำเงามากับตัวรถ กระจังหน้าของ Sport Rider ทรง วี ไอ พี สีดำเงาตัดด้วยโครเมียม มาพร้อมกับโลโก้สีแดง ดูหรูหรามาก ๆ เลยค่ะ คันนี้แต่งชุดแต่งรอบคันของ Sport Rider ด้านหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีเทาและสีดำเงา มาพร้อมกับไฟ daylight ค่ะ ด้านข้างติดตั้งคิ้วกันสาดสีดำ พร้อมทั้งรองเบ้ามือจับสีดำด้านค่ะ สเกิร์ตด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำเงา ดูเรียบหรูมากๆเลยค่ะ คันนี้พี่เหน่งติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ และไฮไลท์ของชุดแต่ง Sport Rider ชุดนี้ก็คือในตัวของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แบบท่อเหลี่ยมค่ะ ตัดด้วยสีเทาและสีดำเงาค่ะ เดินด้วยเส้นสีแดงดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ และคันนี้พี่เหน่งก็ยังติดตั้งจอ Android แบบทัชสกรีนพร้อมทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และยังบันทึกภาพได้ด้วยนะคะ Xpander Cross คันนี้มาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ งวด พร้อมชุดแต่งรอบคัน สนใจติดต่อพี่เหน่งได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สามสองเก้า หกสามหกสอง มิตซูเอเบิลมอเตอร์ปทุมธานีค่ะ